แต่เมื่อเวลาผ่านพ้นไป บัดนี้มหาวิทยาลัยมีสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติถึง สิบหก แห่ง เปิดสอนทั้งระดับปริญญาตรี ปริญญาโทในลักษณะเครือข่าย และกำลังขยายไปสู่ระดับปริญญาเอกในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้ให้โอกาสแก่ผู้คนในต่างจังหวัดได้รับการศึกษาสูงขึ้นมาแล้วหลายพันคน ระบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมที่ดำริไว้เมื่อ สิบ ปีก่อนนั้น บัดนี้ได้รับใช้ชุมชนและองค์การต่างๆมากมาย เช่น เป็นที่ฝึกอบรมความรู้แก่สมาชิกอบต.ทั่วประเทศ ใช้ถ่ายทอดความรู้ของสำนักฝึกอบรมเนติบัณฑิตยสภา หรือแม้แต่ยังนำไปใช้สอนความรู้ระดับมัธยมศึกษา ระหว่างโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหง กับโรงเรียนสาธิตสาขาลพบุรี เพื่อให้ผลผลิตออกมาเป็นมาตรฐานเดียวกัน ย้อนกลับที่การจัดการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยในอดีต ที่ดำเนินการภายใต้กรอบของความคิดและระเบียบแบบแผนบางประการ ทำให้การเดินไปข้างหน้าค่อนข้างล่าช้า ทำให้การเปิดการเรียนการสอนเปิดได้เพียงเจ็ดคณะ แต่ด้วยวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล เข้าใจถึงสภาพการเปลี่ยนแปลงของโลกาภิวัตน์อย่างรวดเร็ว ทำให้มหาวิทยาลัยในยุคนี้ กล้าที่จะจัดตั้งคณะและสถาบันในรูปแบบนอกระบบราชการเพิ่มขึ้น ได้แก่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ และสถาบันวิทยาศาสตร์สุขภาพ ที่เมื่อแรกตั้งนั้นมีผู้ไม่เห็นด้วยอยู่จำนวนหนึ่ง แต่เมื่อเวลาผ่านไป บัดนี้สภาวิศวกรก็ได้ให้การรับรองหลักสูตรวิศวกรรมโยธาเรียบร้อยแล้ว และบัดนี้ได้จัดตั้งคณะใหม่ขึ้นมาอีก ได้แก่ คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ส่วนสาขาวิชาที่เปิดสอนแต่เดิมไม่กี่สิบสาขานั้น บัดนี้ก็ได้เพิ่มขึ้นมากมาย ระดับปริญญาตรีเปิดสอนถึง หกสิบสาม หลักสูตร ประกาศนียบัตรบัณฑิต สอง หลักสูตร ปริญญาโทถึง สี่สิบห้า หลักสูตร เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนที่แตกต่างกัน หรือแม้แต่เวลาเรียนที่แต่เดิมติดอยู่กับกรอบเวลาราชการเท่านั้น ก็ได้เปลี่ยนเป็นเรียนนอกเวลาราชการ หรือในวันหยุดราชการ ก็สามารถตอบสนองความต้องการของผู้ที่มีงานทำและต้องการพัฒนาตนเองได้เป็นอย่างดี รวมทั้งได้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่น คอมพิวเตอร์ มาใช้ประโยชน์ทางการศึกษาอีกมากมาย ตั้งแต่จัดทำ อีบุ๊ก อีเลิร์นนิ่ง ที่ในบัดนี้ได้จัดตั้งเป็นศูนย์สื่อการสอนทางอิเล็กทรอนิกส์ และสำนักทดสอบทางอิเล็กทรอนิกส์ ที่นักศึกษาสามารถเข้ามาศึกษาบทเรียนได้ด้วยตนเอง หรือในอนาคตสามารถขอเข้าสอบได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีสารสนเทศที่พลิกโฉมโลกยุคใหม่ไปมากมาย ทำให้มหาวิทยาลัยต้องกำหนดให้นักศึกษาทุกคนที่เข้าอบรมคอมพิวเตอร์ในสำนักงานกับมหาวิทยาลัย จะได้รับการบันทึกเป็นหลักฐานในทรานสคริปต์ให้ด้วย ตลอดจนเปิดศูนย์ปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ศูนย์บริการเทคโนโลยีสารสนเทศให้กับนักศึกษาสามารถฝึกฝนและพัฒนาตนเอง และจัดตั้งสถานีวิทยุและโทรทัศน์บนอินเทอร์เน็ต เป็นแหล่งฝึกงานสื่อสารมวลชน แก่นักศึกษาที่ศึกษาในสาขาวิชาดังกล่าว นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยยังได้สร้างรถถ่ายทอดสัญญาณผ่านดาวเทียมที่สัญจรไปทั่วประเทศ ให้เป็นมหาวิทยาลัยเคลื่อนที่แห่งแรกของประเทศไทย เพื่อบริการความรู้ของมหาวิทยาลัยแก่ทุกคนที่ปรารถนาในวิทยาการต่างๆ หน่วยงานที่ให้บริการนักศึกษานั้น ได้นำเทคโนโลยีสารสนเทศเข้าไปช่วยพัฒนาและดำเนินการ ตั้งแต่บัตรประจำตัวนักศึกษาแบบวีซ่าอิเล็กตรอน ตรวจสอบตารางเรียน ตารางสอบผ่านคอมพิวเตอร์ ระบบลงทะเบียนเรียนด้วยคอมพิวเตอร์ ที่ใช้เวลาไม่ถึงนาทีก็เสร็จเรียบร้อย และตรวจสอบผลการสอบได้ทั้งทางโทรศัพท์และด้วยคอมพิวเตอร์ ซึ่งสะดวกรวดเร็ว เมื่อนักศึกษาย่างเข้าไปในห้องสมุด เพื่อค้นคว้าหาความรู้ก็จะพบว่า ห้องสมุดได้พัฒนาเป็นห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์แล้วเช่นกัน การพัฒนาระบบงานของหน่วยงาน สาม หน่วยในมหาวิทยาลัย ได้รับการรับรอง ไอ เอส โอ เก้าพันสอง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในการก้าวเข้าสู่ทศวรรษที่ สี่ มหาวิทยาลัยรามคำแหงได้วางแผนล่วงหน้าที่จะให้มหาวิทยาลัยรามคำแหงเป็นมหาวิทยาลัยนานาชาติ และก้าวออกไปสู่ประเทศต่างๆทั่วโลก โดยเริ่มจากการจัดตั้งสถาบันการศึกษานานาชาติ เปิดสอนเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆ ตั้งแต่ระดับปริญญาตรีจนถึงปริญญาเอก บัดนี้เริ่มมีนักศึกษาจากทั่วโลกสมัครเข้ามาศึกษาร่วมกับนักศึกษาชาวไทย ที่ไม่ต้องเดินทางไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศ ทำให้ประหยัดเงินตราของประเทศในแต่ละปีเป็นจำนวนไม่น้อย สถาบันการศึกษานานาชาตินี้ มหาวิทยาลัยได้เชิญศาสตราจารย์ที่มีชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกมาบรรยาย ทำให้นักศึกษาได้เรียนกับอาจารย์ที่มีชื่อเสียงจากหลากหลายประเทศในเวลาเดียวกัน ส่วนคนไทยที่ปรารถนาจะพัฒนาตนเองให้มีความรู้ภาษาต่างประเทศ เพื่อติดต่อสื่อสารกับชาวต่างประเทศนั้น มหาวิทยาลัยได้จัดตั้งสถาบันภาษา เพื่อเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาบุคลากรมหาวิทยาลัย ที่ต้องมีความรู้ภาษาต่างประเทศอย่างน้อยคนละหนึ่งภาษา และเปิดอบรมแก่นักศึกษาที่สนใจภาษาต่างประเทศมากมายหลายภาษา ยุทธศาสตร์ประการหนึ่ง คือการสอนภาษาไทยและการสอนทำอาหารไทยแก่ชาวต่างประเทศ ผ่านเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย ทำให้ชาวต่างชาติสามารถเข้าใจทั้งศิลปะวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของคนไทย อีกทั้งเป็นการช่วยรัฐบาลประชาสัมพันธ์ประเทศไทยอีกทางหนึ่งด้วย การก้าวไปสู่สังคมนานาชาติและให้เป็นที่ยอมรับนั้น เป็นเรื่องวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร ที่มองเห็นการเชื่อมโยงขององค์ความรู้จากระดับภูมิปัญญาท้องถิ่นมาสู่ภูมิปัญญาระดับประเทศ กับองค์ความรู้ในระดับสากล และถ่ายทอดองค์ความรู้สากลกลับคืนสู่สังคมไทย ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในการดำเนินงานและวางกลยุทธ์ให้ถูกต้องด้วย ซึ่งบัดนี้มหาวิทยาลัยรามคำแหงกำลังก้าวออกไปสู่สังคมนานาชาติ โดยเริ่มจากให้คนไทยในต่างแดนที่จากบ้านเมืองไปเป็นเวลานาน แต่ไม่มีวุฒิการศึกษาระดับปริญญา ให้ได้รับโอกาสศึกษาระดับปริญญาตรีกับมหาวิทยาลัยรามคำแหง โดยได้เปิดศูนย์สอบให้ถึงต่างประเทศ เพียงภาคการศึกษาแรกของปีการศึกษานี้เท่านั้น มีผู้ลงทะเบียนเรียนเป็นนักศึกษาแล้วจากประเทศสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร สวีเดน เยอรมนี ฝรั่งเศส ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และญี่ปุ่น นับร้อยคน แต่การก้าวไปสู่สังคมนานาชาตินั้น ผู้บริหารมหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้ตระหนักถึงความรู้เท่าทันสังคมตะวันตก ที่แทรกซึมเข้ามาสู่สังคมตะวันออกด้วย ดังนั้นจึงได้กำหนดให้นักศึกษาของมหาวิทยาลัย ทั้งระดับปริญญาตรีและปริญญาโท ต้องผ่านการศึกษาวิชาความรู้คู่คุณธรรม ในภารกิจของมหาวิทยาลัยทางด้านบริการวิชาการสู่ชุมชนนั้น มหาวิทยาลัยได้สร้างพันธมิตรและสร้างเครือข่ายกับองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น เพื่อเรียนรู้ภูมิปัญญาของท้องถิ่น และพัฒนาองค์ความรู้เผยแพร่สู่สากล ดังที่ได้ริเริ่มหลักสูตรแพทย์แผนไทยเป็นหลักสูตรใหม่ในปีนี้ และริเริ่มจัดหลักสูตรอบรมพ่อครัวไทย เตรียมส่งออกไปทำงานกับภัตตาคารและร้านอาหารไทยในต่างประเทศในอนาคตอีกด้วย ภารกิจที่ยิ่งใหญ่และถูกละเลยมายาวนาน คือการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมของชาติ ซึ่งต้องทุ่มเทสรรพกำลังมากมาย จึงจะสืบสานมรดกของไทยให้ยั่งยืนต่อไปได้นั้น ผู้บริหารมหาวิทยาลัยในปัจจุบันก็ให้ความสำคัญสูงมาก โดยเฉพาะศิลปะชั้นสูงของชาติ ที่ค่อยๆจะถูกกระแสศิลปะวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาครอบงำสังคมไทยอย่างเต็มที่ กลับได้รับการเชิดชูยกย่องให้เป็นภารกิจหลักอีกประการหนึ่งของมหาวิทยาลัยรามคำแหง ด้วยการเชื้อเชิญผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านศิลปะวัฒนธรรมและครูอาจารย์โขน มาฝึกฝน ฝึกหัดการแสดงโขนแก่เยาวชนคนหนุ่มสาวของมหาวิทยาลัย ที่บัดนี้ได้ฝึกหัดการเล่นโขนตามแบบแผนจารีตประเพณีนานถึง หก เดือน และผ่านพิธีไหว้ครูและครอบครูโขนมาแล้ว กำลังจะเสนอผลงานสู่สายตาสาธารณชนเป็นครั้งแรกในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และเตรียมที่จะเดินทางไปเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมไทยแขนงนี้อวดสายตาชาวต่างชาติ ให้ได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของมรดกของชาติไทย ที่บรรพบุรุษได้สืบต่อกันมายาวนานนับร้อยร้อยปี ด้วยความรับผิดชอบต่อประชากรชาวรามคำแหงหลายแสนคน ทำให้บังเกิดความรักความผูกพันระหว่างครูกับศิษย์อย่างแนบแน่น ด้วยความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ยิ่งชีวิต ศาสตราจารย์ประจำรังสรรค์แสงสุข อธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง จึงอบรมสั่งสอนให้ลูกศิษย์ทุกคน ต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน และสนองพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ และเป้าหมายของการนำมหาวิทยาลัยรามคำแหงก้าวสู่สากลนั้น ในที่สุดแล้ว เพื่อให้คนทั่วโลกได้